สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย MADTOY นะครับ วันนี้ผมตุ้ย MADTOY ก็มีของเล่นเด็ดๆ มานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามากับโดรนไซส์กลางนะครับ ไซส์กลางที่สามารถดูผ่านมือถือได้ครับ ดูผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับ แล้วก็เป็นโดรนที่ค่อนข้างจะ ดีมากๆครับ ตัวนี้นี่ส่งสัญญาณมา real time นะครับ ตัวนี้ไฮไลท์ที่เด็ดของเขานะ ก็คือภาพที่ส่งมาเราไม่ต้องมาเสียเวลาเสียบ mem card แล้วก็เอา mem card ไปเสียบในคอมอีกแล้วนะครับ เราแค่เปิดมือถือนะครับ ภาพส่งสัญญาณเข้ามือถือ แล้วเราสามารถได้คลิปนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิปในการบิน หรือภาพที่เราไปถ่ายมาเป็นภาพนิ่ง หรือคลิปก็แล้วแต่เนี่ย โพสต์ลง Facebook ได้เลยครับ หรือลงใน ไลน์ ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะบันทึกลงในมือถือให้เรียบร้อยเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยทำให้เวลาเรากดดู replay หรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถกดได้จากมือถือเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์ที่เด็ดมากๆครับ พร้อมกับในโหมดนะครับ ตัวนี้นะ ซี เอฟ Mode ครับ ซี เอฟ Mode อ่าลืมบอกไปโดรนลำนี้นะครับ เป็นโดรน Wi-Fi ไซส์กลาง มีชื่อว่า HT Wi-Fi นะครับผม โดรนรุ่น HT Wi-Fi ลำนี้ก็ค่อนข้างจะพิเศษมากกว่าโดรนทั่วไป คือมีระบบ ซี เอฟ Mode แล้วก็ระบบอ่า Auto Return คือกลับบ้านได้เองครับ หนึ่ง กลับบ้านได้เอง สอง ซี เอฟ Mode เนี่ยช่วยในของมือใหม่นะครับ สมมติว่าเวลามือใหม่เวลาบินเนี่ยมันจะเร็วเกินไปสำหรับโดรนทั่วไปนะ แต่ถ้าเรากดปุ่ม ซี เอฟ Mode เนี่ยจะทำให้เราบินไม่หลงทิศครับ ตัวนี้ถือว่าเด็ดมากๆครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังหัดเล่นนะครับ อยากได้โดรนสักลำที่ อ่าบินง่ายๆ แล้วก็ไม่ไวจนเกินไปไม่ตอบสนองเร็วจนแบบว่าไปชนผนังหรือชนต้นไม้นะครับ ผมแนะนำรุ่นนี้เลยครับ HT Wi-Fi นะครับผม โอเค เดี๋ยวพูดมากเกินไปละ เดี๋ยวตุ้ย MADTOY มาบินให้ดูเลยดีกว่านะครับแน่นอนครับ เปลี่ยนเกียร์ได้นะ มี low มีเกียร์ low high นะครับ เปลี่ยนเกียร์ก็คือทำให้มอเตอร์เนี่ยหมุนแรงขึ้น สู้ลมได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ก็บินได้ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้าน ลมทะเลแรงๆ แล้วก็สู้ได้นะครับ ตัวนี้พร้อมกับโหมดตีลังกาได้นะครับ โชว์ตีลังกาได้นะครับ เดี๋ยวตุ้ย MADTOY จะบินให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห บินนิ่งมากๆเลยครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม ที่นิดเดียวเขาก็สามารถบินได้ง่ายๆครับ แบบนี้นะเห็นไหมโอ้โห บินง่ายจริงๆครับ มือใหม่ใครๆก็บินได้ครับเนี่ย ปล่อยมือเลยก็ได้เห็นไหม บินง่ายๆครับเนี่ยเห็นไหม เดินหน้าถอยหลังนี่เห็นไหมครับ นี่ ว้าว บินเร็วช้าเร็วก็ได้ได้หมดเลยนะนี่ นี่ บินรอบถ้ำครับ แม้จะเป็นที่กว้างที่แคบลมแรงลมมากลมน้อยอะไรบอกได้เลย ขอให้บอกสู้ได้หมด โอ้โห เท่มากๆครับ สังเกตดูนะเพื่อนๆว่าเขาค่อนข้างจะเสียงมอเตอร์จะเงียบมากที่สุดสำหรับโดรนทั่วๆไปนะครับ นี่เป็นจุดขายหลักของเขาเลยนะหนึ่งมอเตอร์เงียบกลับบ้านได้เอง มี ซี เอฟ Mode นะครับ จึงเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงครับ ว้าว ในส่วนของความเร็วนะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นโดรนที่ค่อนข้างจะ เอาใจคนเล่นได้ดีครับ เดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยได้หมดสบายครับเนี่ย ว้าว โอ้ย อืม เอาหมุนตัว <laughs> หมุนตัว ว้าว บินนิ่งจริงครับเพื่อนๆเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรนะปล่อยมือได้เลยเนี่ยเห็นไหม คือ เขาแบบไม่แกว่งไปแกว่งมาครับตัวนี้นะ ค่อนข้างจะดีมากๆครับ เนี่ยดีมากๆเลย ว้าว ดูสิเพื่อนๆดูสิเห็นไหม ที่แคบๆเขาก็สามารถบินได้ง่ายๆมากครับเนี่ยแบบเนี้ย ว้าวไปยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อย บินได้นานด้วยนะดูดิ กลับมา ว้าว อ่ะรอบถ้ำหน่อยรอบถ้ำนี่ <laughs> ว้าวไป จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวนะครับผมเจ้าตัว HT Wi-Fi Drone นะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นโดรนไซส์กลางนะครับที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับกับเจ้าตัวโดรน HT นะครับ แน่นอนครับจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ นั่นเขาหมายความว่าเราไม่ต้องง้อ Memory Card อีกต่อไปครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ภาพจะส่งสัญญาณเป็น Wi-Fi ครับเข้ามือถือเข้าสมาร์ทโฟนใช้กับสมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็ต่อไปนะครับพอภาพเข้าไปในสมาร์ทโฟนนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับสามารถที่จะโพสต์ลงใน ไลน์ ลงใน Facebook ได้เลยนะครับไม่ต้องรอกลับบ้านเอา mem card ไปเสียบกับคอมเหมือนในอดีตนะครับเอาคอมไปต่อกับอินเทอร์เน็ตโอ้ยวุ่นวายไปหมดแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะเราสามารถส่งอีเมลส่ง Facebook ส่ง ไลน์ ได้เลยนะครับก็ถือได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ มันจะเหมาะมากเลยนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เอ่อ ไม่ใช่แค่การเอาไปบินเล่นนะสำหรับบางคนเนี่ยเอาไปถ่าย ถ่ายใช้ในงานนะครับเราก็สามารถเอาไฟล์งานตัวเนี้ยส่งอินเทอร์เน็ตให้กันได้เลยนี่ค่อนข้างจะสะดวกกันทีเดียวมากๆเลยนะครับ แน่นอนครับตัวนี้นะมีระบบบินกลับบ้านได้เองครับและ ซี เอฟ Mode ครับทำให้การหลงทิศทางนะครับทำให้มือใหม่สามารถบินได้ง่ายครับ แล้วข้อดีของการบินโดรนนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะหัดบินตั้งแต่ไซส์กลางนะครับข้อดีของไซส์กลางคืออะไรรู้ไหมไซส์กลางนะครับเวลาตกเวลากระแทกนะครับน้ำหนักเขาไม่หนักมากเกินไปครับ เวลามือใหม่ผมเห็นมาเยอะแล้วเวลาตกกระแทกครับถ้าเราเลือกลำที่หนักเกินไปนะครับ ตกทีนึงเป็นชิ้นๆเลยนะแต่ถ้าเป็นไซส์นี้นะ ตกมาทีนึงมันไม่ค่อยพังครับและอะไหล่ก็ถูกมากๆครับมอเตอร์นึงลูกนึงก็ไม่กี่ร้อยเองนะครับก็ทำให้อะไหล่ support เนี่ยค่อนข้างจะหาง่ายและร้าน MADTOY มีอะไหล่ทุกทุกชิ้นทุก part นะครับสั่งกับ MADTOY ได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับโดรนเรื่องของโดรนเนี่ยพูดถึงอะไหล่นี่ก็อ่าขอนอกเรื่องนิดนึงนะ ลูกค้าหลายคนนะครับเวลาเล่นโดรนนะมักจะถามว่ามีอะไหล่ไหมเพราะว่าเขาอาจจะมีประสบการณ์ในการซื้อของจากที่ไหนมาบ้างแล้วไม่มีอะไหล่ support ให้ลูกค้านะครับแต่กับซื้อกับ MADTOY นะครับสบายใจอุ่นใจได้เลยครับมี support ให้ทุกชิ้นนะครับไปนะครับชื่นชอบใน HT Drone นะครับ ก็โทรสั่งกับตุ้ย MADTOY ได้เลยนะครับที่เบอร์นี้นะนี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แมททอย ดอท คอม ย้ำนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมททอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้ย MADTOY ขอตัวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด